สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการแปลงภาพนะคะ ไปเป็น Vector นะคะ ให้เราวาดภาพใส่กระดาษ โดยที่พยายามวาดให้มันคมๆนะคะ เพราะเวลาแปลงมันจะได้แต่ภายในนะ ภายในเป็นชิ้นๆนะคะ เป็น Vector เป็นชิ้นๆ ที่อยู่ในเส้น มันจะได้ดึงออกมาใช้ง่ายๆนะคะ อันนี้อาจารย์ก็วาดเสร็จแล้วเนาะ สมมติเราก็ Copy นะคะ แล้วเราก็มาเปิดใน AI เดี๋ยวขอย่อมันก่อนนะ โอเค ทีนี้นะคะ วิธีการแปลง ถ้าเกิดใครยังไม่มีเมนูข้างบนเหมือนอาจารย์นะ ให้เรามาเลือกคำว่า Windows แล้วก็เลือก Control นะคะ ถ้าเกิดไม่มีตอนแรกเห็นไหม แล้วเราก็มาเลือก Control มันจะมีแท็บเมนูข้างบนขึ้นมา ทีนี้นะคะ ให้เราคลิกที่ภาพของเราที่เราวาด เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า Image Trace นะคะ แล้วมันก็จะมีระดับความเขาเรียกว่าคุณจะแปลงเส้นสีในลักษณะไหนนะคะ ขอแนะนำว่าถ้าเป็นขาวดำเอาสีน้อยๆนะคะ อาจารย์เลือกที่สาม color มันก็จะประมาณสีขาว สีดำ สีเทานะคะ ถ้าสียิ่งเยอะมันจะยิ่งตัดยาก ตัดขอบยากนะ เดี๋ยวเรามันประมวลผลนะคะ ประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ มันจะแปลงภาพเนี่ยเป็น Vector แล้วเป็นชิ้นๆเลย อ่าหลังจากที่เรากดเสร็จแล้วนะคะ รอประมวลผลเสร็จเรากดคำว่า expand ด้วยนะคะ พอกด expand เสร็จมันจะมองว่าเป็นเส้นๆแบบนี้แล้วนะ แต่สังเกตว่าตรงนี้มันแบ่งเป็นสองสีนะคะ แสดงว่ามันใช้ไม่ได้นะเนี่ย มันจะไม่เป็นชิ้นชิ้นเดียวนะคะ มันจะใช้ได้เฉพาะส่วนที่เป็นสีเดียวอย่างนี้นะ เสร็จแล้วมันเป็นกลุ่มกันอยู่ให้เรากด ungroup นะคะ ดึงเฉพาะอันที่เราใช้ได้อาจารย์นะ ตัวนี้ได้สีดำออกมา ก็เป็น Vector ที่เป็นชิ้นขยายออกมาได้นะ แล้วก็หน้าซานตาคลอสหนึ่งอะ หน้าซานตาคลอส ก็เหมือนหมวก มันไม่ครบเราก็ไปต่อเองวาดเองเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ได้ดาวนิดนึง ได้หัวใจ ได้หยดน้ำ ได้สามเหลี่ยม ดึงเฉพาะอันที่เราใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปตกแต่งทีละชิ้น เสร็จแล้วมันลบเราก็ลบทิ้งนะคะ เอาแต่อันที่เราจะเอามา สร้างไว้นะ ที่เหลือก็ตกแต่งเลยนะคะ อย่างสมมติเซนต้าตัวนี้นะ เอาเซนตาคลอสก่อนเนาะ เสร็จแล้วไปหาสีก่อน ขอไปหาสีก่อน เราจะได้ดูดสีง่ายๆนะคะ ขอย่อสีก่อน โอเค ขอขยับมาตรงนี้ ตัว ตัวหนวดของเซนต้า ถ้าเกิดเรา double click เข้าไปมันจะอยู่ใน layer ให้เราพยายามทำที่ layer นอกที่สุดนะคะ คือไม่ให้เป็นข้างใน layer ตัวเซนตาคลอสจะดูดเป็นสีขาว แล้วก็ ตัวหมวกเป็นสีแดง เป็น ตรงนี้เป็นหน้า หน้าของเขาอาจจะเป็นสีชมพูอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นสีขาว แล้วก็ปลายจุกก็ควรจะเป็นสีขาวถูกไหม ที่มันอาจจะไม่เนียนใช่ไหมคะ แล้วก็มาเลือกเครื่องมือนี้แว็บนะคะ ตัวที่เป็นเหมือนรูปม้าเลือก Wrap to มันสามารถเกลา เกลาได้ เกลาเกลา หรือหนวดเนี่ยมันไม่ไม่โค้งใช่ไหม เราก็สามารถเกลามันได้ สามารถเกลา ถ้าทำผิดก็ Ctrl Z ได้นะคะ โอเค แล้วเราก็มาวาดเสริมเอานะคะ อย่างตัวนี้มันอาจจะ มันขาดตอนเห็นไหม ฉันก็เอาดินสอมาเกลานะคะ เกลาให้มันเนียนขึ้น ใช้ Wrap Tool มาช่วยอีกก็ได้ ต่อมาเราก็วาดหน้านะคะ วาดหน้าการ์ตูน ก็เลือกวงกลมก็ได้นะ เลือกวงกลมมา อาจจะใส่สีผิวนะคะ สีผิวออกจะเป็นสีเหลืองๆหน่อย ครีมครีม อยากให้สีอ่อนกว่านี้ double click เข้าไปแล้วก็ย่อสีลงนะคะ แล้วก็ให้มันไปอยู่ด้านหลัง Arrange Send to Back อยู่ด้านหลัง ของเซนต้า แล้วก็ หมวกขยายใหญ่ขึ้น อ่า แล้วก็ใส่จมูกให้ให้เขาหน่อย จมูกอาจจะเป็นสีแดง โอเค ที่เหลือเราก็ใส่ตา ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ใส่ตาก็สร้างวงกลมมาสองวง สีขาวหนึ่ง แล้วก็วงกลมอีกอันเป็นสีดำ สีดำไม่มี สีดำ แล้วก็ย่อขนาด ย่อขนาดของตาลง ใส่ตาในให้มันอีกอัน สร้างวงกลม สีขาว อันเล็ก ย่อเข้าไป แล้วจัดตำแหน่งให้ ประมาณนี้ อันนี้ตาที่หนึ่ง แล้วก็กรุ๊ปนะคะ เมื่อได้ตาข้างหนึ่งแล้วที่เหลือ ได้ตาข้างหนึ่งแล้วใช่ไหม แล้วก็เป็นกรุ๊ปกันแล้วนะ transform reflect vertical copy ก็จะได้ตาสองอัน เห็นไหมก็จะได้เหมือนเซนต้าหนึ่งตัวนะคะ ถ้าทรงมันไม่สวยก็สามารถดัดดัดทรงได้ จิ้มที่จุดแองกอร์ก็สามารถดัดทรงเค้าโครงของใบหน้าได้ ตัวนี้ถ้าอยากใส่ปากเพิ่ม สามารถที่จะวงกลมหนึ่งอัน แล้วก็กด delete ข้างบน ก็จะได้ปากอีกอันหนึ่ง แล้วก็อาจจะดูดสีสีส้มไหม สีชมพู เข้าไปอีก ก็เป็นการเติมปาก เห็นไหม เราก็จะได้เซนต้ามาหนึ่งก้อนแล้ว เห็นไหมคะ จากที่เราวาดกระดาษตะเกียบเราก็มาแต่ง นี้เราอาจจะใส่ background background ขอดูสีเป็นสีน้ำเงินจะได้เห็นชัดๆ Arrange Send to back เห็นไหม คุณก็จะได้เซนต้ามาหนึ่งอันแล้วเนี่ย ต่อมาอะไรอีก ตัวตัวหยดน้ำ แล้วก็ตัวหัวใจ หัวใจแล้วก็มาดูดสีตกแต่งเพิ่มเติมได้นะเนี่ย หัวใจ ถ้าเกิดมันไม่ไม่คม แล้วก็เอา Web ทู เข้าไปแต่งมันนะคะ หัวใจก็สามารถดูดสีได้ อยากได้สีแบบไหน เหลือง หาสีมาใกล้ๆนะ จะได้ดูดูง่ายๆ เหลือง มีสีอะไรอีก ชมพู ฟ้า ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ อาจจะใส่เทคเข้าไปก็ได้นะคะ เช่น Merry Christmas แล้วก็อาจจะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ลองดูฟอนต์ที่ที่เราโหลดมาก็ได้ เราชอบแบบไหน เดี๋ยวอาจารย์ไปโหลดฟอนต์อันนี้มานะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีฟอนต์ ขยับตัวการ์ตูน เราก็จะได้การ์ดปีใหม่นะคะ ส่งให้เพื่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปทำสติกเกอร์ไลน์ได้นะคะ อันนี้ก็คือแปลงนะคะภาพจากที่เราวาดที่เราวาดใส่กระดาษ แล้วก็มาแปลงให้อยู่ในรูปแบบของ Vector นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาตกแต่งหน่อยนะคะ แล้วก็หาสีที่เป็นในกลุ่มของคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ลองมาจัดเรียงดูนะ อันนี้ก็คือลองทำดูนะ